สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี mod มารีวิวกันอีก mod หนึ่งนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ mod Paint Everything Mod นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น mod ที่สามารถทำให้คุณนะเอาไอ้พวกแปรงเนี่ยไปทาสีพวกนี้ได้อย่างบ้านบ้านอันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะ <laughs> ก็อย่างที่ผมสร้างไปนะฮะก็จะเห็นนะครับว่ามีพวกสีเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าก่อนที่จะเข้าเนื้อหาก็มีสองอย่างนะครับ คือหนึ่งช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีก็อาจจะเห็นว่าคลิปนี้อัพช้า ผมไม่แน่ใจว่าจะอัพเมื่อไหร่ด้วย ไม่รู้มันจะติดเมื่อไหร่ด้วยนะครับ แต่มั่นใจว่าไม่ถึงเก้าไม่ทันเก้าโมงแน่นอนนะครับ ก็โอเค ส่วนอย่างที่สองก็ช่วงนี้ก็จะมีตารางการอัพคลิปที่วันใครแบบให้ลองโหวตได้ในเอ่อในโพสต์ Facebook ที่ผมเคยโพสต์ไปนะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านใต้คลิปก็คือ หนึ่งคือไอเนี่ยจะผมจะโพสต์วิดีโอทุกๆอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อังคารพฤหัสจะเป็นแนวแบบพวก YOLO Survival อะไรพวกนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ ก็แล้วแต่เนื้อหาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าวันอาทิตย์มีคนมีผมติดต่อพวก caster ได้ก็เล่นรีวิวเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาอันอื่นมาก่อนแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น mod รีวิวก็ได้นะครับ ก็ไปโหวตกันได้เลยที่ Facebook Link ก็จะอยู่ด้านใต้คลิปนั่นเอง นะครับมาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ก็อยู่กับ Paint Everything Mod นะแล้วก็จะเข้าไปในบ้านก็จะเจอสิ่งที่ผมสร้างไปนั่นเองนะครับ มีหลายอย่างหลายสีหลายสไตล์กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไอ้ด้านบนตรงนี้ไอ้ไอ้เนี่ยถ้าเห็นเมาส์ผมอะผมจะเอาเมาส์ไอ้เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า mod อะไรนะฮะลงมั่วๆแล้วมันมีเองนะครับ เอ็น อี ไอ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่างมันมา ตอนนี้เราก็มี สาม อย่างก็จะมี Paint Scraper Paint Brush แล้วก็ Paint Can และผมจะอธิบายแต่ละอย่าง Paint Brush เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน สามารถใช้วูสีอะไรก็ได้ในการสร้างอันนี้นะครับ ก็ สาม อัน Stick สี่ อันในการสร้าง Paint Brush Paint Brush นะครับ ต่อไปก็คือ Paint Can ใช้ Iron หก อัน แล้วก็ Stone อีกอันหนึ่งในการสร้าง Paint Can สุดท้ายก็คือ Paint Scraper อันนี้ก็เอาไว้ขัดสีนะฮะ ก็ใช้เหล็กเลยทีเดียวนะฮะ แบบเราไม่ใช้ยางครับ อันนี้ใช้เหล็กในการขุดนะฮะ ก็ใช้แล้วก็ใช้ stick อีก สี่ อันในการทำนะครับ ต่อไปก็คือวิธีการว่าจะเอาสีใส่เข้าไปยังไง อ่ะ เราก็เอา paint brush ของเรามาก่อนนะครับ แล้วก็สมมุติผมจะเอาสีขาวนะครับ ก็จะเอาไปวางแบบนี้ paint brush แล้วก็สีขาวออกมาเป็นสีหาเออไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า durability เนี่ยลดไปเหลือสามทับสี่แล้วนะครับ คือสีหนึ่งเนี่ยสามารถเอาไปใส่ในเนี่ยสี่อันสี่ครั้งได้นะครับ ก็แต่ก่อนที่ผมลืมพูดที่จริงเรียงลำดับผิดขออภัยนะฮะ วิธีการเอาสีเข้าไป นะครับ ก็จะใช้วิธีอ่ะเอา paint can อันหนึงแล้วก็เอาวัสดุเนี่ยไปวางไว้สมมติอันนี้สีน้ำตาลก็วาง cocoa bean สีชมพูก็วาง pink dye แบบนี้นะครับ หรือคุณจะผสมสีแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะแล้วแต่สไตล์ของคนนะ ใครที่แบบจิตศิลปินซะหน่อยก็ผสมสีเอาเลยนะฮะ <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็นไอ้นี่วิธีการทาสีนะครับ ผมจะทำการ game mode ศูนย์ก่อนนะ M E M O D E ศูนย์นะครับ แล้วก็กดมาขวาชับนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ผมได้ย้อมสีมันเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าผมสามารถย้อมได้ สองร้อยห้าสิบหก ครั้งนะครับ ก็จะมีบางบล็อกที่ไม่สามารถย้อมสีได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่ะ สมมติว่าผมมีแปรงมาผม game mode หนึ่งก่อนนะครับ ผมจะเสกแล้วเอาอ่ะแปรงใช่ไหม B R U S H นะครับ สมมติผมมีสีชมพูและสีม่วงอ่ะ ผมหยิบมามั่วๆเลย ถามว่าผสมสีได้ไหม ก็คำตอบนะครับ มันก็จะทาทับไปเลยนะครับ ไม่ไม่สามารถผสมสีได้นะครับ แล้วก็พวกบล็อกพวกนี้ก็ที่เป็นสีอันนี้อยู่แล้วก็มาทาทาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยสีสันสวยงามดีนะครับ มาแต่ผมจะทามันให้หมดไปเลยนะฮะอันนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่แล้วก็นี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แบบว่าผมรู้สึกว่า โอ้สีมันอุบาทตาไม่อยากได้ก็ใช้ไอ้นี่เลยครับ Paint Scraper นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เซเว่นไม่ใช่ไม่ได้โฆษณาด้วยนะครับ ก็กดเมาส์ขวาแล้วก็ขูดออกมาก็จะเป็นสีแบบปกติเลยนะครับ แต่ก็จะมี durability ที่ ห้าร้อยสิบสอง ก็คือคูณ สอง อันนี้นั่นเองนะครับ โอ้โห นอกจากจะได้ดูคลิปได้ดูคณิตศาสตร์ด้วยครับ ปวดหัวตายครับ <laughs> เนี่ยก็ขุดขุดสีได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณสามารถเอาแบบแบบยังไงสวยๆขึ้นก็เอามาแบบอัปเกรดแบบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พวก wooden พง wooden plank อะไรแบบนี้ก็ย้อมสีได้ทรายก็ย้อมได้นะครับ พวกนี้มาเดี๋ยวผมจะวันนี้ก็ผิด game mode หนึ่งนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ช่องนี้ก็จะมี จี ยู ไอ ในการ เอ๊ะเขาเรียกว่า จี ยู ไอ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็ย้อมได้หลายอย่างอยู่นะครับ นี่ก็คือทราย อันนี้ก็พวก brick พวก stone brick อะไรพวกนี้ได้นะครับ รวมถึง fence ด้วยนะครับ รู้สึกว่า fence จะมี recipe ใหม่นะครับ ก็วิธีการ craft เอาวัสดุที่เป็นหิน cobblestone stone sandstone อะไรพวกนี้เอาไปใส่อันนี้นะครับ เหมือนจะมีนะ sandstone เนี่ย sandstone มีนะครับ ก็เป็น fence แบบรูปแบบใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน mod นี้ด้วย อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มาแล้วก็มีพวกนี้แล้ว อ่า มี gray เอ้ย สีไอ้นี่ อันนี้ก็สวยดีสีเทานะฮะ ลองแนะนำดูเหมือนกัน อันนี้สวยสวยสวยอยู่นะครับ มาวางแบบนี้ได้เหมือนกัน วางแบบเป็นบล็อกปกติได้เลยนะครับ ก็ mod นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาก็หมดเพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับ mod นี้นะครับ สนุกเฮฮามากครับ ย้อนผสมสงผสมสีแบบนี้ก็สนุกสนุกนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกับ mod นี้และอยากเห็น mod อะไรเป็น mod ต่อไปนั่นเองนะครับสวัสดี แบบแบบแบบทุยนะครับสวัสดีวันนี้สวัสดีวันนี้อะไรวะเนี่ยเออเรามาพูดแบบนี้ดีกว่านะครับสวัสดีวันนี้นะครับก็ขออำลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีสวีดัสสวัสดีอีอีโอ้โหยาวไปไหนเนี่ย
Derp.